เพื่อนๆดูเขื่อนนี้นะคะเขาเรียกฝาย คลองม่วง มาน้ำไหลมาจากเขื่อนเขื่อนเขาชโลธร นี่ค่ะ น้ำน้ำจะไหลตลอดเลย ชาวนาก็จะทำนากันตลอดเลยค่ะตรงนี้ บริเวณนี้จะเป็นน้ำคลองที่แบบ ไม่ขาดเลยค่ะแล้วก็จะมีพวกแบบหาปงหาปลามาหากันตลอดเลย ตรงนี้เป็นบรรยากาศเย็นๆเนาะ ช่วงเย็นๆเขาก็จะรื้อเอาผักตบเอาอะไรออกหมดแล้วเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลย ตรงนี้ยังยังไม่ได้รื้อ ยังไม่รื้อออก ผักตบยังไม่รื้อออกนะคะ แต่น้ำก็จะไหล ไหลตรงเนี้ย ตะวันก็เริ่มตกดินแล้วค่ะ แต่น้ำก็จะไหลไปเรื่อยเลย น้ำจะมีตลอด แล้วช่วงเย็นๆช่วงเย็นก็จะมี เด็กๆเนาะ เด็กๆมาเล่นกันกิจกรรม เล่นกันอยู่ตรงนี้ค่ะ ลาน บอลลานอะไรอยู่ตรงนี้ เด็กๆเขาก็จะมาเล่นกันเนี่ยค่ะเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ไม่ขาดน้ำตอนช่วงเย็นเด็กก็จะออกมากำลังกาย อืมก็จะเป็น นาบัวแล้วก็นาข้าว เอาเพื่อนดู อ่ะพาดูน้ำตรงนี้ก่อนดีกว่า พามาชมบรรยากาศแบบ รอบๆหมู่บ้าน เย็นๆเนาะ ตรงนี้เป็นน้ำประปาเพื่อนๆน้ำประปาหมู่บ้านน้ำไม่ขาด ร่มรื่นค่ะร่มรื่นน่าอยู่ บางทีเขาก็จะมีพวก หาปลาหาปลาหาอะไรมาอยู่กันตรงเนี้ย เดี๋ยวพี่พาไปดูอีกตรงนู้นเนาะ ตรงนี้เป็น เขาปลูกดอกบัวไว้ตรงนี้ เพื่อนเห็นไหม นี่ค่ะ ไปเดี๋ยวจะไป หาเก็บผักบุ้งนาละเพื่อนๆพี่ก็ใช้ชีวิตแบบบ้านๆเนี่ยแหละ บรรยากาศดีค่ะแถวนี้บรรยากาศดีมากๆเลย เท่าที่พี่อยู่ชลบุรีนะที่เนี่ยบรรยากาศ หมู่บ้านนี้ดีมาก น่าอยู่มาก วันนี้พามานาบัวอีกแล้วนาบัวเพื่อนๆช่วงตะวันตกดินเนาะ มาดูบรรยากาศ เย็นๆกัน ลมเย็นจ้ะ ลมเย็นมากเลยมาดูธรรมชาติเนาะ เพื่อนๆดอกใหญ่มากเดี๋ยวพี่จะเด็ดให้ดู โอ้ยนี่ เห็นไหมดอกใหญ่เลย นี่ดูวิวธรรมชาติ ไร่ท้องนาชาวนาก็กำลังจะเตรียมตัวทำนากันอีกแล้วค่ะและเต็มคลองเลย เป็น ธรรมชาติแบบบ้านๆค่ะเพื่อนๆ นี่ โอ้มีปลา ปลามัน กระโดดอยู่ในนาบัวนี่ อ๋อนก นกมันก็บิน ไล่กัน เสียงนก อ่าวันนี้พี่เอาดอกบัวมาฝากเพื่อนๆนะจ๊ะ อ่ะ พี่ให้ดอกบัวเพื่อนๆ คลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เนาะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ